คันฟอร์ดแดงนี้เราจะทำการถอดนะยกชุด cooler EGR เสื้อวาล์ว EGR แล้วก็มอเตอร์ EGR ออกนะอันนี้เป็นชุด cooler EGR วาล์ว นะแล้วก็เสื้อวาล์ว EGR นะมอเตอร์ EGR ต่างๆนะก็คือระบบ EGR นั่นเองนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ถอดทั้งลิ้นปี่ผีเสื้อ ท่อ ID ตัวบน ท่อ ID ตัวล่างนะออกมาหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะทำการล้างขูดเขม่านะท่อ ID ตัวล่างก็ เขม่าก็เยอะเช่นกันเห็นไหมนะฮะ ครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการฉีดล้างนะความสะอาดนะตรง port ID ด้านข้างฝาสูบนะฮะ ฉีดล้างทำความสะอาดเอาตัวคราบเขม่านะต่างๆออกให้หมดนะฮะ ตอนนี้นะท่อ ID นะเราก็ได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วขูดเขม่าออกหมดแล้วนะอันนี้ท่อ ID ตัวล่างส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของท่อ ID ตัวบนนะล้างขูดเขม่าออกเรียบร้อยแล้วก็ใส่ในส่วนของแผ่นปิดนะฮะเรียบร้อยแล้วที่ตัวท่อ ID ตัวบนนะฮะ คุณผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการประกอบนะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะฮะทั้งท่อ ID ล่างท่อ ID บนลิ้นปี่ผีเสื้อท่ออินเตอร์นะแล้วก็ตัวชุด cooler EGR เรือนวาล์ว EGR มอเตอร์ EGR เราได้ทำการถอดออกเรียบร้อยแล้วนะฮะถอดเสร็จสิ้นเรียบร้อย สวัสดีวันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ Ford Ranger นะตัว T6 คันนี้เป็น 2.2 เกียร์ manual นะฮะ วันนี้ Ford Ranger คันนี้เขาจะมาทำการ service เช็คระยะซ่อมบำรุงแล้วก็ service เชิงป้องกันนะฮะก็คือ จะมีทำการเปลี่ยนตัวท่ออินเตอร์ล่างนะท่ออินเตอร์ล่างฝั่งล่างนะให้เป็นท่อแบบอลูมิเนียมนะเป็นอลูมิเนียมควันป้องนะแทนของเดิมนะฮะ จะได้ในเรื่องของตัว อากาศที่ สามารถอัดไปห้องเผาไหม้ได้ดีขึ้นเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะสั้นกว่า ที่เป็นท่ออินเตอร์เดิมมาจากโรงงานนะครับผมแล้วก็เป็นโลหะเพื่อป้องกันการที่ท่อเดิมที่เป็นยางแตกด้วยนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนในส่วนของตัวกรองอากาศใบใหม่นะฮะแล้วก็เป็นการ service เชิงป้องกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะทำการถอดระบบ EGR นะฮะถอดระบบ EGR แล้วก็ล้างท่อ ID นะฮะ คันนี้ระบบ EGR ยังอยู่นะถอดระบบ EGR ล้างท่อ ID บนล่างแล้วก็ จะทำการถอดตัวมอเตอร์ EGR นะเนี่ยมอเตอร์ EGR ตรงเนี้ย ถอดมอเตอร์ EGR ออกแล้วทำการปิดโค้ดของ มอเตอร์ EGR ออกไปเลยนะถอด ยกทั้งยวงยกทั้งระบบตัดระบบ EGR ออกจากรถไปเลยเพราะว่ารู้กันอยู่ว่ารุ่นนี้ก็จะมีปัญหาในส่วนของเรื่อง cooler EGR นะจะเจอว่ามันมักจะแตกกันอยู่บ่อยๆ นะท่านใดที่อุดแล้วเวลาแตกก็เสี่ยงที่เครื่องจะไม่พังแต่ระบบนั้นจะเป็นสนิม แต่คันไหนไม่ได้อุด ถ้าแตกขึ้นมาหนึ่งละเสี่ยงเครื่องพังแล้วก็เสี่ยงระบบน้ำเป็นสนิมด้วย2เด้งเลยเพราะฉะนั้น เป็นการตัดปัญหาระยะยาวใช้รถได้อย่างยาวๆไม่ต้องกังวลก็คือถอดมันออกทั้งระบบนะฮะแล้วก็ทำการ ปิดโค้ดถอดตัวมอเตอร์ EGR ออกเลยที่ว่าต้องการถอดมอเตอร์ EGR ออกก็เพราะว่าก็จะพบปัญหาในเรื่องของตัวมอเตอร์ EGR ก็เสียอยู่เป็นประจำเหมือนกันนอกจากไอ้หลอด cooler มันแตกแล้วเพราะฉะนั้น เป็นการจัดการแบบเบ็ดเสร็จ นะฮะเบ็ดเสร็จเลยตัดระบบ EGR ออกทั้งระบบอย่างแท้จริงนะฮะทั้งถอดหลอดนะฮะทั้งล้างท่อไอดี ทั้ง ถอดตัวมอเตอร์ EGR ออกเพราะว่าถ้าเราถอดหลอด cooler EGR ออกระบบ EGR มันก็ไม่ต้องใช้งานอยู่แล้วมันสามารถปิดโค้ดได้ไม่ได้มีผลกระทบใดๆต่อเครื่องยนต์เครื่องยนต์ยังทำงานได้เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับผม นะฮะเพราะว่าแต่ละส่วนเขาแยกกันทำงานซึ่งกันและกันนะครับผม เพราะฉะนั้น คันฟอร์ด Ranger สีแดงคันนี้ก็จะมาทำการ ถอดระบบ EGR ล้างท่อ ID นะถอดมอเตอร์ EGR นะฮะปิดโค้ดมอเตอร์ EGR นะแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัว ท่ออินเตอร์ล่างกับตัวกรองอากาศนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดำเนินการกันนะครับ ฟอร์ด Ranger สีแดงคันนี้นะที่ทำการถอดระบบ EGR นะขั้นตอนนี้ก็ จะเป็นขั้นตอนในการถอดตัวลิ้นปี่ปีกเสื้อถอด ท่อไอดีบนท่อไอดีล่างนะออกมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ตามด้วยการถอดตัวหลอด cooler EGR ออกมานะฮะคันนี้ก็ เขม่าก็ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเนี่ยเขม่าค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ล้างสักทีในการทำแบบนี้นะทำแค่ครั้งเดียวนะครับ ถอดระบบ EGR ล้างท่อไอดีทำแค่ครั้งเดียวนะแล้วระบบอากาศคุณจะสะอาดไปตลอดเลยจะไม่มีเขม่าไอเสียเนี่ยวิ่งกลับมา ปนเข้าไปในห้องเผาไหม้อีกแล้วนะฮะเพราะว่าไอ้เขม่า ไอเสียเนี่ยที่มันปนเข้าไปห้องเผาไหม้ทำให้หนึ่งแล้วทำให้น้ำมันเครื่องเสื่อมคุณภาพเร็วน้ำมันเครื่องดำเร็วแล้วก็ทำให้ชิ้นส่วนปลอกสูบลูกสูบแหวนต่างๆเนี่ยสึกหรอเร็วเพราะไอ้เขม่าพวกนี้มันปนสามารถปนเข้าไปในน้ำมันเครื่องที่ไปวิ่งหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆไปในเครื่องยนต์ได้นะฮะเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้นะถอดออกทั้งยวงแบบนี้นะทำแค่ครั้งเดียวแล้วรถคุณจะสะอาดไปตลอด ลดการสึกหรอของตัวชิ้นส่วนภายในของเครื่องยนต์ ลด เขาเรียกอะไรคุณภาพน้ำมันเครื่องทำให้คุณภาพน้ำมันเครื่องมีอายุการงานที่ยาวนานนะคุณภาพน้ำมันเครื่องไม่เสื่อมเร็วผลที่ได้ก็คือจะช่วยในเรื่องการหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์ได้ดีนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะถอดพวกนี้ออกมาทำการล้างทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดตัวลิ้นปี่ผีเสื้อนะฮะกับตัวท่อไอดีตัวบนออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเขม่าเกาะเต็มเลยไอ้เขม่าพวกนี้มันก็จะไปขัดขวางทางเดินอากาศทำให้รถอืดรถตื้อรถไม่มีกำลังได้ด้วยเช่นกัน นะแต่เดี๋ยวหลังจากวันนี้ที่เรา ถอดล้างทุกอย่างหมดเสร็จเรียบร้อยมันจะไม่มีเขม่ามาเกาะแบบนี้อีกแล้วนะอันนี้เป็นท่อไอดีตัวบนเดี๋ยวจะถอดท่อไอดีตัวล่างออกมาด้วย นะแล้วก็มีในส่วนของตัวข้องอตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะถอดทิ้งไปเลย เห็นไหมว่าเขม่าเกาะเต็มเลยไอ้พวกเนี้ยไอ้เนี้ยมันจะไปติดกับตัวเสื้อวาล์ว EGR เดี๋ยวเราจะถอดทิ้งไปเลยนะเนี่ยส่วนท่อไอดีตัวล่างเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะถอดออกมาล้างด้วยนะฮะเขม่าเยอะเช่นกันเนี่ยไอ้รูกลมๆเนี่ยคือท่อไอดีตัวล่างเนี่ยถอดออกมาทั้งแท่งเลย นะเขาเรียกท่อไอดีตัวล่าง นะเขม่าเยอะเช่นกันเดี๋ยวเราก็จะถอดล้างให้หมดเลยนะฮะส่วนไอ้ข้องอตัวนี้ถอดทิ้งพร้อมกับเสื้อวาล์ว EGR แล้วก็หลอด cooler EGR ไปเลยนะฮะไม่ได้ใช้แล้วนะฮะไม่ได้ใช้แล้ว นะฮะเขม่าพวกนี้มันจะเข้าไปในห้องเผาไหม้เนี่ยแหละมันเข้าไปปนกับน้ำมันเครื่อง ทำให้แหวนลูกสูบภายในห้องเผาไหม้ในลูกสูบเนี่ย เกิดการสึกหรอได้เพราะไอ้เขม่าพวกนี้มันเป็นเศษสีนั่นเองเพราะฉะนั้นการถอด นะฮะการถอดการล้างและการปิดการอุดไม่ให้เขม่าเข้ามาได้อีกก็จะทำให้เครื่องยนต์สึกหรอช้าลงแล้วก็น้ำมันเครื่อง เสื่อมคุณภาพช้าลงนั่นเองนะ ถ้ามองในแง่ของเครื่องยนต์ก็จะเป็นผลดีกับเครื่องยนต์นะฮะลดการสึกหรอของเครื่องยนต์นั่นเองเดี๋ยวเราจะมาถอดออกให้หมดเลยนะครับผม คันฟอร์ดแดงนี้เราจะทำการถอดนะยกชุด cooler EGR เสื้อวาล์ว EGR แล้วก็มอเตอร์ EGR ออกนะอันนี้เป็นชุด cooler EGR วาล์ว นะแล้วก็เสื้อวาล์ว EGR นะมอเตอร์ EGR ต่างๆนะก็คือระบบ EGR นั่นเองนะฮะ ระบบ EGR นั่นเองที่เรา ต้องการถอดนะเจ้าหลอดตัวนี้แหละที่มีปัญหา เนี่ยเจ้าหลอดตัวเนี้ยที่มีปัญหาเรื่องแตกนะแล้วก็ทำให้เขม่าไอเสียมันปนไปกับไอ้ท่อน้ำท่อที่คุณเห็นนี่คือเป็นท่อน้ำที่ต่อมา ผ่าน ระบบน้ำผ่านหม้อน้ำถังพักน้ำต่างๆมันวนนะมันวนเข้าไปหาในหลายๆจุดนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาไอเสียมันจะเข้าทางนี้เนี่ยฝั่งเนี้ยมันจะไปต่อเข้ากับเขาควายไอเสีย และไอเสียมันจะวิ่งผ่านในหลอดเล็กๆเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ย ผ่านไปทางนี้เพื่อไปขึ้นที่เสื้อวาล์วนะเสื้อวาล์วผ่านมอเตอร์ไปขึ้นที่ข้องอข้องอก็ มาต่อเข้าไอตัว ท่อไอดีบนตัวนี้นะฮะแล้วก็ไหลเข้าไปในห้องเผาไหม้นั่นเองนะฮะถึงมีเขม่ามาปนอยู่กับตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับผมหลักการทำงานของมันไอหลอดตัวนี้แหละที่ชอบแตกและทำให้ไอเสียปนไปกับน้ำหล่อเย็นได้ทำให้ระบบน้ำเป็นสนิมในกรณีที่ไม่ได้ใส่แผ่นอุดตรงนี้นะน้ำเข้าไปทางผ่านตรงเสื้อวาล์วยาไปเข้าห้องไอดีเนี่ยเครื่องยนต์พังได้เลยนะครับผมแบบนี้เขาเรียกว่าการถอดระบบยาแบบทั้งยวงยกยวงนะถอดทั้งหลอดทั้งระบบออกเสื้อวาล์วออกมอเตอร์นี้เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ใส่แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ จูนปิดโค้ดมอเตอร์แล้วถอดทิ้งไปได้เลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ถอดทั้งลิ้นปี่ผีเสื้อ ท่อไอดีตัวบน ท่อไอดีตัวล่างนะออกมาหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะทำการล้างขูดเขม่านะท่อไอดีตัวล่างก็เขม่าก็เยอะเช่นกันเห็นไหมนะฮะ เขม่าทั้งนั้นเลยนะ ตัวบน นะเขม่าไอ้ลิ้นปี่ผีเสื้อมันไม่ค่อยมีเขม่าเกาะเดี๋ยวมันจะมาเกาะที่ท่อไอดีบนกับตัวท่อไอดีล่างมากกว่าตัวเขม่า นะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะจัดการล้างทำความสะอาดให้หมดเลยนะก่อนที่จะประกอบกลับนะครับผมต้องล้างทำความสะอาดให้หมดทุกจุดเลยนะส่วนพอร์ตนะฮะ พอร์ตไอ ดีนะด้านข้าง เครื่องตรงข้างฝาสูบตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะทำการล้างทำความสะอาดด้วยเช่นกันนะไอ้ตรงนี้มันก็จะมีเขม่าเกาะอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดให้ด้วยเช่นกันนะสำหรับพอร์ต ID ด้านข้าง ฝาสูบนะครับผมพอร์ต ID มันอยู่บนฝาสูบนะฮะ เราก็จะถอดล้างทำความสะอาดให้ด้วยเช่นกันก่อนประกอบกับก็คือมันจะสะอาดนะระบบ ID มันก็จะสะอาดทั้งหมดเลย จะไม่มีขมุกเขม่ามาเกาะอีกแล้วนะครับผมทำแค่ครั้งเดียวนะฮะถอดระบบ EGR ล้างท่อ ID นะแล้วก็จูนปิดโค้ดมอเตอร์ EGR ทำแค่ครั้งเดียวรถคุณก็จะใช้งานได้ตลอดชีพเลยนะตัดปัญหาเรื่อง ระบบ EGR ออกไปเลยตัดความกังวลใจเรื่องระบบ EGR ออกไปเลยนะทำแค่ครั้งเดียวก็ใช้งานได้ตลอดชีพเลยนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการฉีดล้างนะความสะอาดนะตรงพอร์ต ID ด้านข้างฝาสูบนะฮะ ฉีดล้างทำความสะอาดเอาตัวคราบเขม่านะต่างๆออกให้หมดนะฮะ ขูดเขม่าแล้วก็ฉีดล้างด้วยนะเอาให้สะอาดเลยทีเดียวนะฮะ ฉีดล้างคราบเขม่าออกให้หมดเลยนะครับผม เพื่อเวลาที่ประกอบมันจะได้ไม่มีคราบเขม่าต่างๆนะปนเข้าไปใน ระบบอัดอากาศอีกแล้วนะครับน้ำมันฉีดล้างให้สะอาดเลยนะครับผม ส่วนท่อไอดีบนล่างนี่ก็ทำการขูดเขม่านะฮะแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวก็จะทำการนำไปล้างนะ ฉีดล้างด้วยน้ำมันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ไปล้างด้วย น้ำ แฟบน้ำผงซักฟอกอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้เราคือทำการขูดเขม่าเบื้องต้นออกก่อนนะล้างเบื้องต้นออกก่อนนะฮะ เอาคราบเขม่าต่างๆออกให้หมดนะฮะ นี่เป็นท่อไอดีตัวล่างนะฮะส่วนไอดีตัวบนนะเราขูดไปเรียบร้อยแล้วเหลือเอาไปล้างน้ำแฟบอย่างเดียว อันนี้ก็กำลังทำการล้างตัวท่อไอดีตัวล่างอยู่ขูดเขม่าอยู่นะฮะก็คือเอาให้สะอาดเลยนะฮะต่อไปมันก็จะไม่มีเขม่ามาอีกแล้วนะทำทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยพอประกอบกลับไป เอารถไปใช้ก็จะไม่มีเขม่าดำๆแบบนี้มาเกาะอีกแล้วนะตัดปัญหาตัดระบบไปเลยในเรื่องเขม่าจาก ระบบ EGR นะที่เอาไอเสียวนกลับมาเผาไหม้อีกรอบหนึ่งเราตัดทิ้งไปเลยนะครับผมทั้งระบบเลย ตอนนี้นะท่อ ID นะเราก็ได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วขูดเขม่าออกหมดแล้วนะอันนี้ท่อ ID ตัวล่างส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของท่อ ID ตัวบนนะล้างขูดเขม่าออกเรียบร้อยแล้วก็ใส่ในส่วนของแผ่นปิดนะฮะเรียบร้อยแล้วที่ตัวท่อ ID ตัวบนนะฮะแผ่นปิดตรงที่ไอ้ตรง เสื้อวาล์ว EGR มันต้องมาสวมใส่นะฮะ เราปิดแล้วพอเราถอดตัวนั้นออกไปด้วยแล้วก็ลิ้นปี่ปิดเสื้อเองก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของตัว นะข้างเสื้อสูบนี้นะ พอร์ต ID นะ ข้างฝาสูบนะฝาสูบนะฮะเราก็ได้ทำการล้างขูดเขม่าให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะตอนนี้ก็เท่ากับว่าการถอดระบบ EGR ของเรานะเสร็จละก็เหลือแค่ประกอบในส่วนของตัวท่อ ID ล่างท่อ ID บนลิ้นปี่ผีเสื้อแล้วก็ใส่ในส่วนของท่ออินเตอร์ นะก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการถอดระบบ EGR ถอดอุดล้างนะฮะแล้วก็ถอดมอเตอร์ออกนะทั้งยวงได้แล้วนะฮะเดี๋ยวพอนั่นเราจะประกอบพวกนี้ให้เสร็จนะหลังจากประกอบเสร็จเราก็จะมาทำการ ปิดโค้ดในส่วนของโค้ดมอเตอร์ EGR แล้วก็อัดไฟล์กลับก็ไปที่รถนะฮะเพราะว่าเราก่อนรื้อนะเรามีการดูดไฟล์ออกมาเพื่อทำการปิดโค้ดนะเพื่อที่ทำการถอดมอเตอร์ EGR ทิ้งไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบชิ้นส่วนพวกนี้นะเข้าไปที่ตัวเครื่องยนต์กันนะครับผม คุณผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการประกอบนะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะฮะทั้งท่อ ID ล่างท่อ ID บนลิ้นปี่ผีเสื้อท่ออินเตอร์นะแล้วก็ตัว ชุด cooler EGR เรือนวาล์ว EGR มอเตอร์ EGR เราได้ทำการถอดออกเรียบร้อยแล้วนะฮะถอดเสร็จสิ้นเรียบร้อยถอดออกหมดทุกอย่างแล้วนะเหลืออีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือการ อัดไฟล์นะอัดไฟล์ที่เราทำการจูนปิดโค้ด EGR นะเพื่อทำการถอดมอเตอร์ EGR ออกนะเราต้องมาทำการ อัดไฟล์มันกลับเข้าไปนะครับผมอัดไฟล์มันกลับเข้าไปนะ เพื่อที่จะ ปิดในส่วนของโค้ดมอเตอร์ EGR นั่นเองนะฮะ เราก็จะมาเลือกไฟล์ที่เราได้ทำการเซฟไว้ ในการปิดโค้ดมอเตอร์ EGR นะครับผม 264เราก็มาเลือกไฟล์ที่เราทำการเขียนปิดโค้ดไว้นะฮะ แล้วก็ทำการ Open ไฟล์มาปึ๊บนะ ไฟล์มันก็จะถูกดึงมาแล้วนะฮะทีนี้เราก็ทำการ เขียน ไฟล์ นะ write ไฟล์ลงไปเขียนไฟล์ลงไปนะครับผม ปึ้ง ตอนนี้ก็เป็นการทำการ เขียนไฟล์ลงไปที่ ตัวรถนะไฟล์ที่เราได้ทำการจูน remap นั่นเองนะครับผม remap ปิดในส่วนของตัว โค้ดนะสำหรับโค้ดตัวโค้ด EGR นะครับผม ทีนี้เราก็ทำการ อัดไฟล์นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะอัดไฟล์เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็จะทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะว่า เราสามารถปิดโค้ดลงหรือเปล่านะโค้ด EGR ปิดได้ไหมปิดลงหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันปิดไม่ลงไฟมันก็จะโชว์แต่ถ้ามันปิดลง ไฟมันก็จะไม่โชว์ นะครับผม หลังจากที่เราทำการอัดไฟล์ปิดโค้ด EGR เสร็จเรียบร้อยนะเราจะมาลองทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดู สตาร์ทเครื่องยนต์ติดขึ้นมาแล้วนะฮะ สตาร์ทเครื่องยนต์ติดขึ้นมาแล้วนะฮะไม่มีไฟ โชว์นะไม่มีไฟเครื่องยนต์โชว์ไม่มีไฟกงจักรโชว์นะฮะ ดับเครื่อง สตาร์ทใหม่ นะไม่โชว์เพราะว่าถ้าเราปิดโค้ดไม่ลงเนี่ยไฟมันจะเด้งทันทีนะแต่นี้เราปิดโค้ดลงนะไฟมันก็ไม่เด้งนะฮะไฟมันก็ไม่เด้งนั่นเองนะครับผม เป็นอันว่าเราปิดโค้ด EGR สำเร็จนะฮะ ตอนนี้เราทำการอัดไฟล์นะไฟล์จูนปิดโค้ดมอเตอร์ EGR แล้วก็ถอดมอเตอร์ EGR ออกเลยนะฮะเราอัดไฟล์เสร็จเรียบร้อยเราจะมาลองทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับผม สตาร์ทเครื่องยนต์ติดขึ้นมาแล้วนะ ไม่มีไฟเครื่องยนต์โชว์ไม่มีไฟโลกกงจักรโชว์หรือรูปเฟืองโชว์เราจะทำการทดสอบลองสตาร์ทสัก 3-4 รอบ รอบที่2ลอง เบิ้ลเครื่องหน่อย เบิ้ลเครื่อง เร่งเครื่องให้เครื่องยนต์มาทำงานให้ค่าต่างๆมันอ่าน2ไปแล้วนะ ดับเครื่อง สตาร์ทใหม่รอบที่3นะฮะ เบิ้ลเครื่องเร่งเครื่องดูนะฮะ ไม่มีไฟโชว์นะแสดงว่าเราปิดโค้ดมอเตอร์ EGR สำเร็จนะฮะโค้ดไฟเตือนมอเตอร์ EGR ได้ถูกดับลงปิดลงไปแล้วนะอีกทีนึงก็ได้ นะครับผมอีกทีนึง ทีที่4แล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดมันปิดไม่ลงเนี่ยเราสตาร์ทประมาณ2ครั้ง3ครั้งไฟมันก็จะเด้งขึ้นมาทันทีแต่นี่ไม่มีไฟเด้งเลยนะฮะไม่มีไฟเด้งไม่มีไฟโชว์เลยนะฮะแสดงว่าเราปิดโค้ดมอเตอร์ EGR สำเร็จนะฮะแล้วก็ตัวมอเตอร์ EGR เราก็ไม่ได้ใส่ไปแล้วนะฮะเนี่ย เราไม่ได้ใส่ไปแล้วนะเราถอดออกไปแล้วไม่มีมอเตอร์ EGR แล้วนะ ไม่มีมอเตอร์ EGR ด้วยนะเราถอดมอเตอร์ EGR เรียบร้อยแล้วก็ปิดโค้ดมอเตอร์ EGR เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราจะเอารถไปวิ่ง test วิ่งทดสอบดูซิว่ามันจะมีไฟ EGR โชว์หรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เราก็เอารถมาทำการวิ่ง test วิ่งทดสอบนะหลังจากมีการถอดระบบ EGR นะฮะ ถอดมอเตอร์ EGR นะแล้วก็ล้างในส่วนของตัวท่อ ID แล้วก็อุดแล้วก็ปิดเลยนะถอดระบบ EGR ทั้งยวงนะครับผมก็เอามาวิ่ง test เพราะว่าเรามีการปิดโค้ดตัวมอเตอร์ EGR ด้วยแล้วก็ถอดมอเตอร์ EGR ออกไปเลยตัดระบบทุกอย่างของเกี่ยวกับระบบ EGR ออกไปเลยนะตอนนี้ก็ไม่มีไฟโชว์นะฮะ ไม่มีไฟโชว์ไม่มีไฟเครื่องยนต์ไม่มีไฟรูปประแจรูปกงจักรอะไรโชว์ใดทั้งสิ้นนะฮะ จริงๆถ้าเราปิดโค้ดไม่ได้หรือปิดโค้ดไม่ลงเนี่ย เราไม่ต้องเอารถมาวิ่งด้วยซ้ำแค่คุณสตาร์ทเครื่องเบิ้ลเครื่องทีสองทีเนี่ยไฟมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วนะแต่นี้คือเราปิดสามารถปิดโค้ด EGR ได้ ปิดโค้ด EGR ลงนะถอดมอเตอร์ EGR ออกไปเลยนะครับผมสมบูรณ์แบบ ครบจบนะก็คือรถคันนี้ก็จะตัดปัญหาเรื่อง ระบบ EGR ให้กวนใจอีกเลยนะฮะไม่มีระบบ EGR ให้กวนใจแล้วก็ อากาศที่เข้าไปในห้องเผาไหม้ก็จะสะอาดเพราะไม่มีในส่วนของเขม่าไอเสีย จากระบบ EGR ที่จะต้องวนเข้าไปเผาไหม้อีกแล้วนะเครื่องยนต์ก็จะสะอาด นะเครื่องยนต์ก็จะสึกหรอน้อยลงเครื่องยนต์ไอ้น้ำมันเครื่องก็จะ สะอาดมากขึ้นนะครับผมคุณสมบัติของมันในการหล่อลื่นก็จะดีขึ้นนั่นเองนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Ford Ranger T6 คันนี้นะฮะที่มาถอดระบบ EGR ทั้งยวงแล้วก็ปิดโค้ดมอเตอร์ EGR นะครับผม ตอนนี้ก็เราก็วิ่งนะเอาไปวิ่ง test เรียบร้อยนะกลับมาถึงที่อู่แล้วนะไม่มีไฟโชว์นะฮะไม่มีไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ หลังจาก ถอดระบบ EGR ทั้งยวงแล้วก็จูนปิดโค้ดมอเตอร์ EGR นะฮะเครื่องยนต์ทำงานเป็นปกติทุกอย่างนะ อันนี้ระบบ EGR ไม่มีมอเตอร์ EGR ไม่มีแล้วนะถอดออกแล้วนะเราไม่ได้ใส่กลับเข้าไปนะ ถอดแล้วก็ปิดระบบนะ อย่างสมบูรณ์นะถอดทั้ง cooler EGR ล้างทั้งท่อ ID ถอดทั้งตัวมอเตอร์ EGR เรียบร้อยเบ็ดเสร็จนะคันนี้รถคันนี้ไม่มีระบบ EGR ต่อไปแล้วนะไม่ต้องกังวลใจในเรื่องของเรื่องระบบ EGR cooler EGR รั่วมอเตอร์ EGR เสียอีกแล้วนะฮะเราทำการปิดระบบให้ทุกอย่างเรียบร้อย นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่มีไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรถใช้งานได้ปกตินะฮะไฟเครื่องยนต์ไม่โชว์ไฟประแจไฟกงจักรอะไรไม่โชว์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ สมบูรณ์แบบนะครับผมทีนี้รถคันนี้ก็จะใช้งานได้อย่างสบายใจนะแล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของเขม่าไอเสียมันจะมาเกาะที่ตัวท่อไอดีบนล่างอีกแล้วเพราะเราอุดเราปิดทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเอง นะครับผมใช้รถได้อย่างสบายใจไม่ต้องกังวลในเรื่องของมอเตอร์ EGR เสียกับหลอด cooler EGR แตกที่จะทำให้เครื่องยนต์พังกับตัวระบบน้ำเป็นสนิมอีกแล้วนะพอเราถอดทิ้งไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม อ่ะก็เสร็จไปเรียบร้อยนะสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะที่มาทำการถอดระบบ EGR ออกทั้งยวงนะล้างท่อ ID นะฮะแล้วก็ถอดตัว มอเตอร์ EGR ออกนะทั้งยวงแล้วก็ทำการจูนปิดโค้ดตัวมอเตอร์ EGR ด้วยนะครับผมก็เท่ากับว่า Ranger T6 คันนี้ก็จะไม่มีระบบ EGR มาให้กวนใจอีกแล้วนะฮะตัดปัญหาทุกอย่างที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับรุ่นนี้นะเกี่ยวกับตัว ระบบ EGR นะ ปิด ถอดปิดจูนปิดโค้ดเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะใช้งานกันได้อย่างยาวๆนะสำหรับท่านใดใช้รุ่นนี้อยู่นะก็ระบบ EGR ก็เป็นปัญหาของรถรุ่นนี้อยู่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ถอดทิ้งทั้งยวงแล้วก็ปิดโค้ดมอเตอร์ EGR หรือถ้าใครยังไม่ถอดก็แนะนำให้ใส่แผ่นอุด EGR ไว้ก่อนเพื่อป้องกันปัญหาเวลาหลอด cooler EGR มันแตกเครื่องยนต์จะได้ไม่พัง นะครับผมนะฮะด้วยความหวังดีนะเพราะว่า เราเจอกันบ่อยนะผมเชื่อว่า ผู้ที่ใช้รถรุ่นนี้คงประสบปัญหาเรื่อง หรือเคยเจอในเคสเรื่องของ หลอด cooler EGR แตกมาแล้วนั่นเองนะครับผมนะฮะ ก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรักษารถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ แล้วก็ Mazda BT 50 Pro ทั้งเครื่อง 2.2 เครื่อง 3.2 แล้วก็ เครื่อง 2.0 นะครับผมคลิปนี้ต้องขอตัว ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ